ในหัวข้อที่2เมื่อกี้ เรา มีคำถามที่เป็นข้อคิด นะครับ ที่บอกว่าการเป็นคริสตชนของเรา ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นหลักประกันว่าพวกเราต้องรอด 100% ความรอดไม่ได้เกิดขึ้นอัตโนมัติ แต่มันอยู่ที่การกระทำของเรา นั่นก็หมายความว่าเราก็จะไปตัดสินไม่ได้ว่าคนที่นับถือต่างความเชื่อเขาจะไม่รอด นะครับ ประการที่3เรื่องของนาฮูมสอนให้เราเห็นว่าไม่มีความผิดใดรอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าได้ บาปทุกชนิดได้รับการ ต้องชดใช้ความผิดทุกประเภท ต้องได้รับการชำระและชดใช้ นะครับพระเจ้ายุติธรรม พระองค์ไม่ละเว้น ไม่เข้าข้าง ครับความผิดใดก็แล้วแต่พระเจ้าอาจจะกลิ้วช้าแต่ไม่มีความผิดใดสามารถหลบหนีการลงโทษไปอย่างลอยนวลได้ พระคัมภีร์จึงพูดถึงไม่ว่าจะที่เร้นลับอะไรพระเจ้าเห็น ให้ขึ้นไปลงไปดินสูงสุดพระเจ้าอยู่ที่นั่น ให้ขึ้นไปสวรรค์สูงสุดพระเจ้าอยู่ที่นั่นให้ไปในที่ไหนที่ไกลสุดพระเจ้าก็อยู่ที่นั่น มนุษย์ไม่สามารถที่จะหลบหนี สายพระเนตรของพระเจ้าได้พระเจ้าเห็น พระเจ้าจึงบอกในที่ลับในที่แจ้ง พระเจ้าเห็น ดังนั้นความผิดโหดเหี้ยมของอัสซีเรีย จึงไม่อาจหนี โทษที่จะได้รับได้เช่นกัน นาฮูม บอกชาวยูดาห์ให้ทราบว่าการลงโทษชาวอัสซีเรียนั้น เหมาะสมกับความผิดของเขาแล้ว เราฟังเรื่องการลงโทษสะสม แต่ภาษาปัจจุบันเรามีคำว่าพระเมตตา สองคำนี้เป็นคำที่ตรงข้ามกัน แต่ดูเหมือนว่าเวลานี้อยู่ด้วยกัน ครับ เพราะพระเจ้าเมตตาจึงลงโทษ ฟังดูดีๆนะ เพราะพระเจ้าเมตตาจึงลงโทษ เปรียบเทียบใหม่ เพราะพ่อแม่รักจึงตีเจ้า การตีเป็นการลงโทษแต่เพราะรักจึงตี ตีเพื่ออะไรล่ะ สอนไง เห็นไหม เพราะฉะนั้นการที่เราบอกทุกวันนี้พระเมตตาของพระเจ้าเพราะนั้นพระองค์ไม่ลงโทษแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่มีคนตกนรกแล้วพระเจ้าเมตตาถ้ามีคนตกนรกสักคนหนึ่งแสดงพระเจ้าไม่เมตตาและพระเจ้าไม่เมตตาไม่ได้ต้องเมตตาเพราะนั้นสบายแล้วเรา สบายแล้วเรา ขึ้นสวรรค์หมดไม่มีนรกแล้วเห็นไหมถ้าคิดแบบนี้ก็ผิด แต่อย่างที่พ่อบอก อดีตมองพระเจ้าลงโทษ ปัจจุบันมองพระเจ้าเมตตาแต่เราไม่ได้เอามาทดแทนกันแต่มันอยู่ด้วยกันเพราะพระเจ้าเมตตาจึงลงโทษ ให้หลาบจำ ประการที่ 4 ความผิดของชาวเมืองนีเนเว ในบทท้ายๆประกาศกนาฮูมขยายให้เห็นความผิดของชาวอัสซีเรียเพื่อแสดงว่าเขาชาวชนชาตินี้สมควรได้รับการลงโทษแล้ว อัสซีเรียในอดีตเคยยิ่งใหญ่เป็นเหมือนสิงโต ออกไป หาเหยื่อแล้วก็นำเหยื่อมาให้ลูกๆกิน แต่บัดนี้สิงโตนั้น ถูกกินเอง <laughs> ใช่ ชาวอัสซีเรียที่พ่อบอกเป็นชนชาติหนึ่งในประวัติศาสตร์ ที่โหดร้ายที่สุดชอบทำสงคราม ชอบการรบราฆ่าฟัน นะครับชอบสู้รบ โหดร้ายอำมหิตทารุณ ชาวยูดาห์จึงเกลียดถือเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่พระเจ้าลงโทษอัสซีเรียให้ล่มสลายมันนำมาซึ่งความสะใจ ของชาวยูดาห์เพราะนั่นคือความหวังของเขา ครับ นั่นก็หมายความว่าท้ายที่สุดแล้ว อัสซีเรียก็ประสบชะตากรรมเดียวกับที่เคยทำกับคนอื่นเขาไว้ ล่มสลายเหมือนกัน แต่ว่าชาติอื่นๆเวลาเขาล่มสลายไปแล้วเวลาผ่านไปเขาก็ กู้ฟื้นคืนขึ้นมาใหม่ได้ แต่อัสซีเรียไม่เลย เมื่อถูกบาบิโลนเผาทำลายจบเลย อัสซีเรียสูญหายไปจากประวัติศาสตร์เลยไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย นะ เป็นตัวอย่างของชาว เมืองที่โหดร้ายที่สุดที่สุดก็ถูกลบไป จากประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ข้อคิดสำหรับเราก็คือความผิดสมควรได้รับการลงโทษ เราควรยินดีหรือไม่ ที่ศัตรูถูกลงโทษ ศัตรูของเราคนที่เราเกลียด ได้รับเคราะห์กรรมภัยพิบัติสะใจ เดี๋ยวนี้เรายังรู้สึกแบบนี้ไหม ใช่เหรอ ชาวยิวสะใจชาวยูดาห์สะใจมาก ในบทตอนท้ายใช่ไหมสมน้ำหน้าเยาะเย้ยใครก็หัวเราะเจ้าเห็นไหมอัสซีเรียสมน้ำหน้าเจ้าไปทำคนอื่นเขาไว้เยอะ แต่ยุคสมัยของเรา แล้วแต่ใครจะคิด <laughs> นะครับ เราใช้คำนี้ พระคัมภีร์สมบูรณ์เริ่มต้นจากพันธสัญญาเดิมแล้วก็จบด้วยพันธสัญญาใหม่ ถ้าไม่มีพันธสัญญาเดิมเราก็ไม่รู้พันธสัญญาโผล่มาตรงไหน แต่ไม่มีพันธสัญญาใหม่เราก็ไม่รู้พันธสัญญาเดิมมันไปจบตรงไหน เพราะนั้นเป็นสิ่งที่ต้องอยู่คู่กัน เสริมซึ่งกันและกันสิ่งที่ไม่ชัดในพันธสัญญาเดิมจะชัดในพันธสัญญาใหม่สิ่งนี้ที่พันธสัญญาพูดไม่ชัดก็ต้องกลับไปดูพันธสัญญาเดิมว่าเขาพูดอะไรไว้ เห็นไหมมันเอื้อต่อกัน ครับ เหมือนคนเราสมบูรณ์ต้องมีมือสองข้าง ถ้าหายไปข้างนึงข้างไหนก็แล้วแต่เขาไม่คนสมบูรณ์คนพิการ ถูกไหม พระคัมภีร์เช่นนั้นเก่ากับใหม่ต้องอยู่ด้วยกัน เราไม่สามารถแบ่งครึ่งได้ ครับแต่คนไทยเราไม่ชอบพันธสัญญาเดิมเพราะอ่านทีไรก็ไม่รู้เรื่อง เพราะเขาบอกว่า ถ้ารู้เรื่อง มันไม่ใช่เหมือนเก่าคือเรามองว่ามันขัดแย้งกันแต่มันมีคำอธิบาย เพราะว่าหลายเรื่องที่พันธสัญญาเดิมพูดมันเหมาะกับช่วงเวลานั้น แต่เวลานี้สถานการณ์มันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดมันเปลี่ยนสังคมมันเปลี่ยนเราจะเอาแบบเดิมมาใช้ก็ไม่ได้ต้องใช้แบบใหม่ ถามว่าไหนผิดล่ะ ถ้าสังคมเป็นแบบเดิมมันก็ต้องไปใช้แบบมันครับ ใช่ครับ ใช่เราต้องเสริมซึ่งกันและกัน ครับ ข้อสุดท้าย เรื่องความยุติธรรมของพระเจ้า ครับเราฟังพระเจ้ายุติธรรมเพราะฉะนั้นพระองค์จึงต้องทำลายศัตรูของอิสราเอล เพราะพระองค์ยุติธรรมเนื่องจากชาวอัสซีเรีย ทำบาปทำกรรมไว้เยอะกับชนชาติอื่นๆไว้เยอะพระเจ้ายุติธรรม คำถามคือ ถ้ามองในมุมนี้หมายความว่าการทำลายคือความยุติธรรมงั้นหรือ ยกตัวอย่างคนหนึ่งฆ่าคนตาย ถูกจับ ศาลพิพากษาความยุติธรรมคือเจ้าต้องตายตกตามกัน นี่คือความยุติธรรมเหรอ น่าสนใจ ถามว่าการทำลายคือความยุติธรรมเหรอ ชาวยิวในสมัยนั้นมองแบบนั้นพระเจ้ายุติธรรมเพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องลงโทษอัสซีเรีย และพระเจ้าลงโทษอัสซีเรียนี่แหละคือความยุติธรรมของพระเจ้า แต่พระเยซูเจ้าปัจจุบันสอนแบบนี้เหรอพระองค์ไม่ได้สอนแบบนี้ การทำลายไม่ใช่เป็นความยุติธรรม นั่นก็หมายความว่าเราไม่มีสิทธิ์ทำลายชีวิตเลย นี่มันเป็นคำสอนที่ชวนคิดระหว่างสิ่งที่พันธสัญญาเดิมพูดกับคำสอนใหม่ของพระเยซู นะครับ บางทีเรา ในชีวิตของเรา เรามีศัตรู คนที่ไม่ชอบ หรือคนที่ทำร้ายเรา บางทีเราวันๆเราสวดภาวนาเราก็รอคอย เมื่อไหร่พระองค์จะจัดการไอ้นี่แทนฉันทีนะ ฉันไม่อยากจะเห็นหน้ามันเลย เนี่ยพระองค์เฮ้ยมันทำนั้น ไหนพระองค์ว่ายุติธรรมไงจัดการซะมันทีปล่อยให้มันลอยนวลทำไมเป็นหนามทิ่มแทงใจลูก เนี่ยบางทีเราก็คิดแบบนี้อยากให้พระเจ้าทำลายเขาอะไรก็ได้ เราก็อยากให้ทำแบบนั้นการทำลาย บางทีมันยังติดอยู่ในความคิดของเรา เป็นผลของความเครียดแค้น เป็นผลของความเกลียด บางทีเราก็ติดมาแบบนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นความยุติธรรมกับการทำลายเป็นสองสิ่งที่ พันธสัญญาเดิมอาจจะมีแนวปฏิบัติแบบนี้แต่สิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนในพันธสัญญาใหม่ไม่ใช่แบบนี้ นะครับ มุมมองเดิมพระเจ้าทำลาย เพราะพระยุติธรรมจึงต้องทำลายชาตินี้ แต่พระองค์บอก ผมบนศีรษะทุกเส้นเรานับไว้แล้วมันท่านไม่มีสิทธิ์ทำลายชีวิตใครเพราะชีวิตเป็นของเราพระยาเวห์บอก ชีวิตของพระเจ้า ครับ ใคร ไม่เห็นด้วยกับพ่อหรือมี ความเห็นเป็นอื่น นอกเหนือนายพ่อไม่อยากเปิดหน้านี้เดี๋ยวจะ ลุก <laughs> เก็บเอาไว้ก่อน โอเคมีคำถามไหมครับ นับ 1 2 3 ปิด